ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คืออะไร อยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันครับ อยู่กับวันนี้ฮะ อดีตแค่ถอดบทเรียนมา เลิกพูดได้แล้ว ถ้าฉันกลับไปได้ มันกลับไปไม่ได้จริง คุณผู้ชมมันเป็นแค่จินตนาการ ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยติดกับดักแห่งลูปเวลาคุณผู้ชม ลูปเวลาคือการวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีต และมีความวิตกกังวลกับสิ่งที่เป็นอนาคต สิ่งหนึ่งที่สังเกตหรือเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณผู้ชมเนี่ยติดอยู่ในลูปเวลาคืออะไรรู้ไหมฮะ คือเวลาที่เรามีบางจังหวะของชีวิตหลายครั้งที่เรานึกขึ้นว่าถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยฉันจะตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเมตตาเรามากนะอัลลอฮฺได้ดำรัสอยู่ในอัลกุรอานในเรื่องแบบนี้ด้วยนะอัลลอฮฺดำรัสว่ายังไงอัลลอฮฺบอกว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยจะขอจากอัลลอฮฺครับขอให้ฉันได้กลับมาแก้ไข ขอกลับมาบนดุนยาอีกสักครั้งแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียงเล็กน้อยก็ตามนะเพื่อกลับมาแก้ไขคุณผู้ชม แล้วอัลลอฮ์ดำรัสบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะเป็นการเฉลยเลยอัลลอฮ์บอกว่าแม้นว่าพระองค์นั้นเนี่ยจะให้คนคนนั้นกลับมาบนดุนยาอีกครั้งอัลลอฮ์บอกว่าเขาจะทำเหมือนเดิมเขาจะทำเหมือนเดิมเขาจะไม่ได้เปลี่ยนการตัดสินใจคุณผู้ชมดังนั้นก็หมายความว่าแม้กระทั่งตัวเราเองก็เช่นเดียวกันหลายครั้งที่เราติดกับลูปเวลาคือคิดย้อนไปโอ้ถ้าตัดสินใจแบบนั้นดีกว่าหรือฉันกลับไปได้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นนะฉันจะไม่ทำอย่างนี้นะคุณผู้ชมอัลลอฮ์บอกว่าเราจะคิดเหมือนเดิมแล้วเราจะตัดสินใจเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คืออะไรอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันครับอยู่กับวันนี้ฮะอดีตแค่ถอดบทเรียนมาเลิกพูดได้แล้วถ้าฉันกลับไปได้มันกลับไปไม่ได้จริงคุณผู้ชมมันเป็นแค่จินตนาการเราต้องอยู่กับความจริงแล้วเรื่องของจินตนาการเนี่ยบางอย่างอ่ะเราเห็นเราจินตนาการเอาว่าถ้าแบบนี้ก็คงจะมีความสุขโดยที่เราขาดปัจจัยความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆผมเคยคุยกับคุณผู้ชมแล้วว่าในทุกๆสถานะจะมีความสวยงามของชีวิตในนั้นเสมอชีวิตของใครก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะมีปัญหาเฉพาะของตัวเองไม่มีตรงไหนหรอกที่มันแบบสมบูรณ์มันจะ perfect ไปซะทุกอย่างคุณผู้ชมแต่เพียงแค่เราต้องเรียนรู้ว่าตรงไหนเนี่ยเหมาะกับเราไม่ใช่ว่าฉันอยากจะมีชีวิตแบบนั้นฉันจินตนาการว่าฉันจะมีอย่างนั้นฉันถึงจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่อยู่กับจินตนาการแห่งอนาคตหรือว่าคิดว่าแบบนั้นมีความสุขแบบนี้มีความสุขสุดท้ายย้อนกลับมาถ้าเราปรารถนาความสุขสิ่งเดียวไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนถ้าหัวใจของคุณรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้นั่นแหละคุณไปถึงเป้าหมายแล้วคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณอยู่กับปัจจุบันที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ที่มีซิกเกรอยู่ในชีวิตเนี่ยนั่นคือคุณอยู่ตามเป้าหมายคุณไปถึงจุดสูงสุดแล้วเวลาที่มีซิกเกรมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยปากและหัวใจเนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามเราจะเห็นสิ่งที่งดงามที่อยู่ในนั้นเราจะเห็นแต่สิ่งที่ดีๆเราจะเห็นแต่สิ่งที่เป็นเนียมัตต่างๆที่อยู่รอบตัวทำให้ตัวเราเองพบเจอความสุขที่แท้จริงโดยไม่ต้องไปจินตนาการเลย